เออการเป็นไงบ้างคะ
ฉันมาทำอะไรดี
นะเป็นไงไหมครับปุ๊บเนี่ยครับเสร็จแล้วมองอันนี้ต่อยพูดพูด
ขยับขยับเข้า
เข้าไปเลยไม่สนใจนี่เลย
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
นั่นไม่ต้องคุยกันปั๊บนะแล้วแกพูดแล้วเดินออกไป เดินออกไป เดินไปปั๊บ
เดินตาม
ตาม
มีมีเดี๋ยวเราจะถามว่า
นะตาม ไปคุณนายประจำมาไม่สนใจคนนี้เป็นไงบ้างคะ อันนี้ยืนอยู่นี่นะ อันนี้มันอยู่นี่ใช่ป่ะ เป็นไงบ้าง เออวีไม่เป็นไรเป็นไรเปล่าว่าไม่เป็นไร
แฟนหรือเปล่าคะ
พี่ตาแต่คุณกัน เอาไปไปคุยทะเลาะกันใช่ป่ะเสร็จปั๊บปล่อยให้พี่ชายของคุณจัดการเถอะ นะอันนี้นะอันนี้อยู่กับตัวเองนะเออเออตรงนี้ใช่ไหม มอง มึงมายืนที่อะไรอยู่ตรงนี้ ในความรู้สึกนี้ถูกปะ
เลว
มองอะไรอยู่นี้
อีเลว
มองอันนี้ก็มอง มองถึงอยู่งี้ เออนะ
ฮะอะไรนะ
มีอะไร
พอมองนี้ใช่ไหม
นี่ไปไม่ได้
มองมองนี่ใช่ไหม มองนี่ นะแล้วหนูก็ไปอย่างนี้
ไปนี้
เอางี้ ถอดแมสออก หนูถอดแมสออกเลย มองนี่ มองนี่ นะ แล้วหนูก็มองนี่นะแล้วหนูแลบลิ้นให้เขาหน่อยนึง เออไป
ทำไมต้องทำตามที่ผมกับบอกทุกอย่าง
พอไปแล้วผมก็ดู เออแค่นั้นแหละ นะ พออย่างนี้เนี่ยแกก็แบบมองเพื่อนไปนิดนึงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเล่นไปเออประมาณแบบมันไปแล้วมันไปแล้ว แล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันจบ โดยมีคนเนี้ยเป็นนางเอก
เฮ้ยไปจิ้มหัวนางเอกได้ยังไง มุกดาจัดการเลย
พี่ต่อทำไมพี่ต่อทำแบบนี้ เขาเป็นนางเอก ไม่ให้เกียรตินางเอกเลย
ก็พี่รักเขา
ฮะ การแสดงความรักที่โหดเหี้ยม
ก็พี่รักเขา
เราชวนกันดีกว่าชวนกัน
พี่มุกดา
เซ็งเซ็งเบาๆก่อนเซ็งเซ็ง
นางเอกแข็งแรง
สลับข้างกางเกงเปล่า นั่งขาชิดกัน
ลองมาต่อกันเถอะห้าสี่สามสอง ทำไมคุณวิถึงไม่เคยบอกใครเรื่องคุณแม่ของคุณเลย ผมเชื่อว่าที่คุณวิจะปล่อยกันมาทำงานที่ศาล เป็นเพราะมีความจำเป็น แต่เหตุผลที่ไม่เป็นแต่เหตุแต่เหตุผลที่ไม่เป็นพยานให้กัน
คุณวิไม่ไปช่วยพยานกัน
ผลที่คุณวิไม่ช่วยเป็นพยานให้กัน
อ่า
ผมบอก ให้ความที่เป็น อย่ามาเก็บความทุกข์ อย่ามาเก็บความทุกข์
ไม่พูดนะ
คือ คือจะบอกทุกคนว่าพอเข้าฉากรวมกันนี่ขนาดฉากเล็กๆนะยังชุลมุนวุ่นวายมาก มาก
ที่คุณที่คุณวิไม่ยอมไปเป็นพยาน
ที่คุณวิไม่ไปขึ้นศาล
ที่คุณวิไม่ไปขึ้นศาล ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าคุณจะเลว
ฉันไม่น่าเข้าไปในชีวิตเขาตั้งแต่แรก เขาดีกับฉันทุกอย่าง ฉันเองก็ทำร้ายเขาไม่ต่างจากของบางอย่าง
คุณวิต้องบอก
ถือทำไม
นานไปคุยกันนานไปปลอบใจกันนานเกินแล้วตอนนี้
เมื่อยใช่ไหม
เฮ้ยเขากอดกันแล้ว
ฮะ
กอดกันแล้ว คุณกัน
ไอ้กัน แกฟังฉันก่อน ไอ้กันแกฟังฉันก่อน
น้องสาวเราไม่เอาเรื่องเหมือนกัน
เหมือนพี่เลย
บ้าพี่ชัยเป็นคนดี
ไอ้กันเฮ้ยไอ้
ต้องตั้งหลักก่อน
ไอ้กันแกฟังฉันก่อน
ตั้งหลักกว่านี้ตั้งหลักกว่านี้ถอยหลังอีก
อะ
ตั้งหลักกว่านี้ถอยหลังอีก
เอาแล้วเมียผมหายไปไหนเนี่ย
เออแล้วเมียคุณไปไหนจะถ่ายแล้วเนี่ย
เมียผมหายไปไหนอ่ะ
คุณนอนกับผู้ชายทุกคนที่เจอใช่ไหม ไอ้กัน ขอโทษคุณวิเดี๋ยวนี้
ย้อนนะย้อนไป
ขอโทษคุณวิเดี๋ยวนี้
เปิดเปรี้ยงเลือดมาเลยคุณกัน
ตั้งก่อนตั้งก่อนครับ
เดี๋ยวคำถามคือมุกดาอยู่ไหน
ขอโทษคุณวิเดี๋ยวนี้
เฉียดเยี่ยม อย่างนี้ แม่จะเข้า ดันมาเลย
โอ้หนูจะเข้า
ไปเลย เอามาย้อนค่ะ เลิกบ้าสักทีย้อน
เลิกบ้าสักทีคุณกัน
ย้อนย้อนย้อน
เอ่อ
เอาอย่าที่เพชรเข้มเข้ามา
ตอนแรก ปั๊บ นะ
ไป
ขึ้น
เข้มอย่าเพิ่งพูด
ผมพูดก่อนเลยเข้ามาเบรก
จ้า จ้า ย้อนย้อนช้าหมาซึม
ครับขึ้น เปลี่ยน เลิกบ้าสักทีคุณกัน
อ่ะ
เป็นไงบ้างคะกัน
เรามีเรื่อง ไม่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 เกี่ยวกับเรา เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
เรามีเรื่องต้องเคลียร์
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับน้อง กล้อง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 ไป ไป
เอาพี่ชายเข้ามาแล้วก็
ไปแล้ว
เกเรเนี่ย
มอง
รับลิ้นสิรับลิ้นรับลิ้น
แล้วก็ไป
แลบกลับมุกดาแลบกลับมุกดาแลบกลับ
แล้วค่ะเราบอกน้อง
เรื่องวุ่นวายโคตรๆเลยอ่ะทำไมมันดูวุ่นวายอย่างเงี้ย
โคตรวุ่นวายจริง
แม่งแล้วถ้าไปทะเลยังไงวะเนี่ยโคตรวุ่นวายเลยอ่ะ
จ้ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
แต่ มีด้วยนะคะพี่ตา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มา
แก้วหนูไม่มีให้ถ้าเป็นแก้วคงเป็นแก้ว
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรแม่บอกว่าอะไร
แลบลิ้นแลบลิ้น
บอกว่าให้แลบลิ้นใส่กัน
ให้จ้องหน้าแล้วก็แลบลิ้นใส่กัน
เปรี้ยวก็เลย
แล้วมุกก็
พอถ่ายจริงเล่นไม่ได้
ตอนซ้อมคือขำมากเลย ยังไม่เคยแบบเข้ากับมุกเลยเนาะ
ไม่เคยเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
นี่เล่นกับพี่เปรี้ยวครั้งแรกเหรอใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
มัน
เที่ยว แล้วก็แบบ แค่มองหน้าก็ตลกแล้วว่า คือแบบ เป็นคนตาดุนี่ก็ตาดุแล้วเวลาแบบถ้ามาดูใส่กัน
ตลก
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังคืออะไร ไม่รู้จะเลือกใคร
อยากรู้อยากรู้
เขาเขามีแลบลิ้นด้วยนะ ของของมีเปล่าของเตงมีเปล่า ของของเตงมีเปล่าเขามีแลบลิ้นกันด้วยเตงต่อยิ่งถูกกันใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ใช่เพราะพี่ออกไปหนูแลบลิ้นใส่มุกดาตอนออก
พี่ต่อผู้กำกับให้เล่นยังไงนะ
บอกว่า มุกดาหันมามองหน้าหนูใช่ปะหนูก็เลยมองกลับแล้วก่อนหนูจะออกมาทำ
จริงปะ
ไม่รู้
เรื่องเปลี่ยนเลยนะ
ก็ผู้กำกับกำกับแบบเนี้ย ก็ไม่รู้ผู้กำกับติงต้องเปล่าอ่ะ
ต้องตบ ต้องเปิดก่อน
นี่เก็บกดเรื่องโดนตบใช่ป่ะ
รู้สึกโดนคนเดียวเลยวันนี้
เขาบอกว่าเขาอยากตบนางเอกอะ
ไม่แบบตบมาตบมาแล้วก็ตบกลับไง
เออใช่
มันต้องมีสักเรื่องใช่ไหมล่ะ
ไหนดูนี่ค่ะ
เอาแล้วทางนี้เป็นอะไรเนี่ย
โอ้
ทางนี้เรียกร้องความสนใจอยู่ ทำไมอ่ะร้อนไข่เหรอ
ใช่
ก็ดูดิ
ใช่
น่ะพัดลมพัดไข่ เป็นไรชาย
ฮะ
เป็นไรชาย
ไม่เป็นไร
ชายเป็นไร
นั่งเพลินๆเลยฮะ
ชายร้อนไข่เหรอ
ใช่ไม่ได้ร้อนไข่เมื่อกี้ผมนั่งแบบนี้แล้วหน้าพัดลมเข้าหน้าผม
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถ้าถ้าไข่ร้อนเนี่ยไม่แน่ ถ้าไข่ร้อนเนี่ยไม่แน่เพราะว่าต้มไว้
ต้มไว้
มาทำอะไรคะ วันนี้คุณปริ
ขวดน้ำกับพี่ปู
ปลอบใจ คุณปริมิตามาทำอะไรคะ
มากับสามี เป็นฝ่ายพวกแล้วก็อะไรไหมคะอะไรไหมคะแล้วเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้
ไอ้นี่ก็เราก็พอต่อยคนอื่นเมียก็ไม่สนใจแล้วไปเลย ไปได้กันต่อ
เอ้าตอนหลังได้กันเหรอ ตอนหลังได้กันเหรอ
นี่เขาของตาย
ซีนดาดฟ้าเหมือนแบบ
นี่ไงเราก็มาได้กับคนที่มา
ธิดาวานอนครับ
ที่ดาว
ดูธิดาวานอนเล่นอยู่
เขาท่องอะไรกัน
เอาซะแบบสองคนนี้ดูแบบ dark ไปเลยอะ
นี่แหละครับนักแสดงมืออาชีพมันจะแบบนั่งท่องบท นั่งต่อบทจนกว่าจะได้ พอห้าสี่สามสองเทค <laughs> หมายถึงผมเองนะ ชีวิตวิมาลาเนี่ย เป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลย เป็นเป็นผู้หญิงที่แบบ พูดอะไรก็ไม่ได้ จะพูดกับใครก็ไม่ได้ เพื่อนก็ครอบครัวก็
นี่ไปทำกับเขาหน่อยไปเร็วถ่ายเราสิคนเลยไปเร็วเข้มไปเร็วถ่ายเขาหน่อยเร็ว
ทำหน้าตาอ่อนหวาน
อ่ะทำสิ ทำแบบทำหน้าแบบพี่มิกอะ
กดเขาไม่ลง
ทำหน้าแบบพี่มิกเร็ว ยิ้มด้วยเองคอด้วยเองคอด้วย
กล้องไหนเนี่ย
ต้องอ่อนหวาน
ใช่ตาต้องตาต้องเป็นเป็นแมวอ่ะตาเป็นแมว
ตาเป็นแมว
อันนี้ตาเป็นอะไรเราอ่ะไม่ได้
ตาเป็น ตาเป็นเสือ
ตาเป็นเสือ
อยากเห็นคู่นี้ฟาดกันอะในละครอะอยากเห็นคู่นี้กับคู่นี้ฟาดกันในละครน่าจะมัน เดี๋ยวต้องมีสักฉากหนึ่งอะ มันต้องมีสักฉากหนึ่งอะจริง
เอามาดูกันว่าฝ่าฝ่ามือฝ่ามือ
อย่าตบกัน
ไปค่ะ
พี่ต่อพี่ต่อ
จ๋าจ๋า
พี่ต่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปผลไม้
พี่ต่อ พี่ต่อพี่ต่อ พี่ต่อ ในในโรง พี่ต่อต่อ แล้วตอน
พระนางมาได้จะมีกองไหนนะเอาพระนางคู่ใหญ่มาได้ทั้งหมดเนี่ยไม่มีอีกแล้ว
ๆเมา เมา
พี่มิกพี่มิกขอเข้า
คือจะบอกว่ากว่าจะได้แต่ละฉาก แล้วฉากรวมกันอย่างนี้โคตรวุ่นวายพูดเลย
ขอตอนไม่ต่อย
เฮ้ยคุณอะไรกันเนี่ย
เอาไปไป อย่างนี้นะคะเอาอย่างนี้นะ จับปึ้ง โดนต่อยปึ้งแล้วพูดว่า
ไม่โดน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 หรอกไม่คอไม่คอ ปึ๊บจับ ตรงนี้เลย
ไม่โดนไม่โดน
นั่นไม่คุณ
เอออย่างนั้นเลย
จับเปิด
ตุ๊บเออให้เต็มเต็ม ยืนขึ้นนี่เลย
ไปเอาจริงกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเขาถ่ายจริงแล้วที่เหลือรอไปลุ้นดูกันในละครนะคะหนิงขออนุญาตไปหน้ามอนิเตอร์ก่อนนะ ไลฟ์ให้ดูแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตามไปดูเบื้องหลังกันนะใน YouTube หนิงปณิตา Official นะคะ ตามไปดูกันในละครบ่วงวิมาลานะคะ
อันนี้ฉากนี้ไม่ร้องไม่เป็นไรเดี๋ยวคัดอยู่แล้วอ่าพร้อม เอ้ยโทษทีนึง
คือคือจะไป